ออกไปแล้ว
ที่รอด้านนอก
รีบรีบรีบก่อน
ประวัติเนาะเดี๋ยวติดต่องานทะเบียนออกไปห้องมีไฟ หลังประตูบานเลยจะเป็น
คุณปอสวัสดีค่ะ
สุขภาพรวมก็
ดีขึ้นเยอะค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ คุณปอวันนี้ได้คุยอะไรกับคุณทักษิณบ้างไหมคะ
ครับก็ถามเรื่องสุขภาพหน่อยนะครับ
ค่ะ
สุขภาพโดยรวมก็ท่านก็โอเคครับก็บอกว่าจะครบ2 เดือนวันอาทิตย์นี้แล้ว
อ๋อ
ครับก็แต่ว่าด้วยความ active อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
คิดมากหน่อยช่วงนี้ก็รู้สึกแบบได้ยินข่าวบ้านเมืองก็เป็นห่วง
อ๋อแกเป็นห่วงสภาวะบ้านเมืองตอนนี้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านนายกไม่มา ประตูไม่ปิดเดี๋ยวคุยต่อ
ค่ะท่านทนายคะวันนี้เข้าไปเยี่ยมคุณทักษิณมีวาระการพูดคุยหรือท่านฝากอะไรบ้างไหมคะ
ครับ คือก็เป็นการพูดคุย คือก่อนจะเป็นผมก็เป็นคุณปิฎกนะครับคุณปอก็คือในฐานะที่ เป็นตัวแทนของครอบครัวก็ท่านได้ก็พูดคุยกัน ร่วมประมาณครึ่งชั่วโมงได้หลังจากนั้นก็เป็นผม ในส่วนที่คุยกับ ลูกของท่านลูกเขยของท่านนะครับผมไม่ทราบว่าคุยเรื่องอะไรนะครับ ส่วนในส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยในฐานะที่เป็นทนายความกับลูกความ ซึ่งก็มีการรายงาน หลายๆเรื่องนะครับ ประกอบกับมีเรื่องของสถานการณ์ บ้านเมืองบางส่วนที่ มีบางกรณีเนี่ยมาพาดพิงท่าน นะครับ ที่เป็นข่าวกันอยู่แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ท่านไม่เคย ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าท่านไม่เคย อันนี้ท่านก็พูดด้วยนะ